สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้วแหละ ข้างหนึ่งลูกปืนเชฟนะครับ ทีนี้ ลูกปืนเชฟอ่ะ ของของเชฟเองอ่ะ มันแพงนะครับนะ ทีนี้ผมจะมีอะไหล่ ของตัวอื่นนะครับ ที่มันถูกถูกกว่านะครับ แล้วมันตรงรุ่น นะ อ่า คงจะไม่มีใครบอกละมั้งผมก็คงจะบอกเป็นคลิปแรกแหละ คนแรกละมั้งนะครับนะว่าของตัวไหนมาใส่ของเชฟได้นะครับนะ ทีนี้มาเชฟจะให้ดู อันนี้กำลังตอกลูกปืนออกใช่ไหมลูกตอกปลอกลูกปืนใช่ไหมนี่ครับจานดิสเชฟ อันนี้ทำแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องดราม่าผมนะ ก็คือใช้ไม้รองใช้ค้อนตอกนะครับทีนี้เชฟ ครับ ตัวนี้เป็นตัว All New นะ All New นี่นะ ห้าเกียร์สี่เกียร์เอ้ยไม่มีห้าเกียร์หกเกียร์นะครับ ใช้ได้หมดนะครับนะมาให้ดูลูกปืน คือ โอ้ย ใครสนับสนุนขาตั้งกล้องหรือว่าอะไรของผมให้ผมหน่อยก็ดีนะผม ผมรับหมดอะ เป็นสปอนเซอร์อะไรให้ผมผมเอาหมดอะอันนี้เป็นลูกปืนที่ถอดออกมาจากอันนู้นนะ ดูรหัส เอ็ม หนึ่งสองหกสี่ สี่เก้า มองเห็นปะ เอ็ม หนึ่งสองหกสี่เก้า กับ อ่าเดี๋ยวดูยี่ห้อก่อนนะครับ โต โตโย อันนี้ โตโยโฟกัสปะ โอ้ยกล้อง ช่างหัวปวงมาเถอะอะรหัส แอล เอ็ม นะครับ สี่แปดห้าสี่แปด เอ็น นี่นะ มาจะแกะให้ดู อันนี้เป็นลูกปืน Mighty X นะครับ นี่อ่ะ ตับนอก อันนี้ตับใน ผมลองหน่อยป๊อป นี่ ตับนอก เอ็ม หนึ่งสองหกสี่เก้า นี่นะครับ เหมือนกันเดะ นะครับ ของเชฟรู้สึกว่าตับนี้เก้าร้อยมั้งเนี่ยเก้าร้อยพันหนึ่งอะ นี่นะครับเอาลืมให้เทียบให้ดู นี่ โตโย ไฮแคป ไฮแคปดิ แอล เอ็ม สี่แปดห้าสี่แปด นี่นะครับสี่แปดห้าสี่แปด เอ็น เห็นปะกล้องโฟกัสไหม นี่นะครับ นี่คือของ Mighty X นะ ทีนี้ ยกชุดอันนี้ มันจะอยู่ที่ สี่ร้อย ไม่ถึงสี่ร้อยเนี่ยชุดเนี้ยแต่ ซีลตัวนี้มันใส่ไม่ได้นะครับของไมตี้นะ มันใส่ไม่ได้มันใหญ่กว่านิดนึง เราต้องซื้อซีลแยกอ่าซีลตัวนี้ นี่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 เดี๋ยวได้ละ แป๊บนึงพี่อ๋อย เนี่ยซีลตัวนี้เราต้องซื้อแยกของเชฟมาต่างหากนะครับเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แต่ว่าสามร้อยเราได้ลูกปืนสองตับนี้มานะครับโตโยสองตับนี้นะ โอเคนะครับ คลิปนี้อ๋อนี่ผมใส่ไปแล้วไปดูคลิปผมได้นะที่ผมสอนสอนใส่นะลูกปืนก็คือลูกปืนชุดชุดกล่องอยู่ไหน กล่องอยู่ในถังขยะแล้วมั้งทิ้งไปละ โอเคนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายนะครับลูกปืนเชฟมันแพงนะครับเอาของไมตี้มาใส่นะครับโอเคครับบ๊ายบาย